หยง ไอ้รปภคนนี้น่ะเพิ่งมาใหม่เหรอ
อ๋อใช่ครับเพิ่งมาตอนเช้านี่เองครับ
เดี๋ยวคุณไปเตรียมเสื้อผ้าเก่าๆให้ผมสักชุดหนึ่งแล้วก็จักรยานคันหนึ่งนะ
พี่ฟู่จะเอาไปทำอะไรเหรอครับ
บอกให้ไปเตรียมเตรียมดิถามเยอะทำไม
ของที่เจ้านายสั่งได้แล้วครับ
ติดต่อเรื่องอะไรครับ
พอดีผมทำงานอยู่แถวนี้น่ะ คุณ จำผมได้ไหมครับ
อืม หน้าคุ้นๆแต่ ผมนึกไม่ออกหรอกครับ
เมื่อปีที่แล้วอะ ที่คุณเคยช่วยเหลือภรรยาผมเอาไว้อะ ไหนอดทนนิดนึงนะ แล้วทำไมรถพยาบาลถึงไม่มาสักทีเนี่ย
ฉันไม่ไหวแล้วอะพี่
เอาใหม่นั่งก่อน ใหม่แข็งใจไว้นิดนึงนะ
โอ๊ย โอ๊ย พี่ฉันไม่ไหวแล้วอะ
นี่ คุณมาขวางรถผมทำไมครับมันอันตรายนะรู้ไหม
เออ คุณช่วยผมหน่อยนะครับภรรยาผมกำลังจะคลอดแล้วอะคุณช่วยส่งภรรยาผมไปโรงพยาบาลหน่อยนะครับช่วยผมหน่อยนะครับขอร้องละ
แต่ว่า ผมกำลังจะไปฮันนีมูน
ช่วยคนก่อนสิคุณฮันนีมูนเอาไว้ที่หลัง
นะครับ
โอเคที่รัก อ๋อนึกออกแล้ว ที่แท้ก็คุณนี่เอง ตอนนี้ ลุงคุณ1 ขวบแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ต้องขอบคุณคุณอีกครั้งนะครับที่ตอนนั้น ช่วยเหลือภรรยาผมเอาไว้
ไม่เป็นไรครับผมยินดีช่วยครับ
ว่าแต่ ผมยังไม่เคยมีโอกาสได้ตอบแทนคุณเลย เอาอย่างนี้ดีไหมครับ เดี๋ยวคุณโทรเรียกภรรยาของคุณมาที่นี่ ผมขอเลี้ยงข้าวคุณสักมื้อเพื่อเป็นการตอบแทนคุณกับภรรยาของคุณ
ไม่เป็นไรครับผมเต็มใจช่วยคุณครับ คุณไม่จำเป็นต้องเลี้ยงข้าวผมหรอกครับ
ขอผมเลี้ยงข้าวคุณสักมื้อเถอะนะครับ
เออ ตอนนี้ผมกำลังทำงานอยู่ คงไม่สะดวกไปกินข้าวกับคุณหรอกครับ
เดี๋ยวผมคุยกับหัวหน้างานคุณให้เอง
งั้นผมขอโทรหาภรรยาของผมก่อนนะครับ ฮัลโหลเบล คุณช่วยมาหาผมที่ทำงานหน่อยได้ไหมอะ โอเคจ้า
งั้นตกลงตามนี้นะครับ
ครับผม โห
โอ้
นี่ คุณทำงานอะไรครับ ถึงพาผมสองคนมาทานอาหารที่นี่ได้
มันไม่สำคัญหรอกนะครับ
เออจริงๆแล้วคุณไม่จำเป็นต้องพาพวกเราสองคนมาเลี้ยงอาหารแบบนี้เลยนะคะ ฉันกับสามีอ่ะก็เต็มใจช่วยพวกคุณโดยที่ไม่ได้หวังอะไรตอบแทน
พวกคุณอย่าคิดมากเลยนะครับ เดี๋ยวรอภรรยาผมแป๊บนึง เธอกำลังเดินทางมาอยู่
คุณว่าอาหารที่นี่มันจะแพงไหมอะ
แพงสิคุณ ผมว่า อาหารที่นี่มื้อหนึ่งอะ เท่ากับเงินเดือนผมทั้งเดือนเลยนะ
สวัสดีจ้าน้องสองคนสบายดีไหม
สวัสดีค่ะ สบายดีค่ะ
พี่ต้องขอบคุณน้องสองคนมากเลยนะที่ช่วยพี่ไว้ครั้งก่อนน่ะ เออใช่พี่ได้จองแพ็กเกจฮันนีมูนที่มาลดีฟไว้ให้น้องสองคนด้วยเพื่อตอบแทนที่น้องสองคนช่วยพี่ไว้ครั้งก่อนเลยไม่ได้ไปฮันนีมูนกันเลย แล้วพี่ก็ได้อ่านประวัติของน้องไตรแล้วนะ น้องไตรเป็นคนมีความสามารถทางด้านการบัญชี พี่สองคนก็เลยอยากให้น้องไตรมาช่วยดูแลบัญชีที่บริษัทพี่น่ะ ถ้าเกิดว่าน้องสนใจหลังกลับจากฮันนีมูนสามารถมาเริ่มงานได้เลยนะ
เออ พวกคุณสองคนคือ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ปิดบังความเป็นจริง อันที่จริงแล้วผมเป็นประธานบริษัทที่คุณทำงานอยู่
เอองั้น ผมคงรับข้อเสนอพวกคุณไม่ได้หรอกครับ
คุณอย่าปฏิเสธพวกเราเลยนะครับ คุณเป็นคนดีและเคยช่วยเหลือภรรยาผม ขอโอกาสให้พวกเราได้ตอบแทนคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณมากๆครับ
พวกเราต่างหากล่ะที่ต้องขอบคุณพวกคุณ
ไปงั้นเราเข้าไปกินข้าวกันเนาะ